เมื่อมีแขกมาบ้านคุณแล้วคุณหั่นผลไม้แบบนี้ญาติพี่น้องและเพื่อนๆต่างก็จะชมคุณ 1. หั่นแตงโมครึ่งหนึ่งหั่นเป็นชิ้นแนวนอนแล้ววางบนจานจากนั้นกรีดเป็นแนวดิ่งและแนวนอนเป็นเส้นตารางแล้วกรีดเป็นวงกลมตามขอบแค่นี้ก็จะได้แตงโมเป็นชิ้นๆแล้ว 2. ตัดมะม่วงตามแนวขวางตรงกลางจนถึงแกนมะม่วงจากนั้นใช้มือทั้งสองข้างจับปลายมะม่วงไว้แล้วบิดไปทางซ้ายและขวาเมื่อคลายออกแล้วให้ดึงแรงๆแกนมะม่วงจะหลุดออกมาคุณสามารถใช้ส้อมเอาเมล็ดออกครึ่งหนึ่งได้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับอีกครึ่งหนึ่งสุดท้ายใช้ช้อนตักเอาเนื้อมะม่วงซึ่งมีรสหวานมากออกมา 3. หลังจากตัดหัวและหางส้มโอแล้วให้ตัดเปลือกด้านนอกทั้งหมดออกจากนั้นกรีดตรงกลางเป็นแนวนอนแล้วกรีดเป็นร่องเล็กๆวิธีนี้จะช่วยให้คุณแยกส้มโอออกจากกันฉีกเยื่อออกและเอาเนื้อออกทีละลูกได้อย่างง่ายดายและเรียบง่าย 4. สำหรับเมลอนที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ผ่าด้านข้างสองข้างจากนั้นปอกเปลือกออกทั้งสองด้านแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆปอกเปลือกเบาๆก็จะได้รูปสวยงามจับถือและรับประทานสะดวกมาก 5. ตัดหัวและหางของกีวีใช้มีดกรีดเบาๆที่ผิวกีวีจากนั้นใช้ช้อนสอดเข้าไปในรอยกรีดหมุนไปตามเปลือกกีวีก็จะมีเนื้อกีวีทั้งลูกออกมา 6. ตัดหัวและหางส้มออกแล้วผ่าตรงกลางจากนั้นพลิกส้มขึ้นลงแล้วหั่นเป็นชิ้นๆสุดท้ายคลี่ออกแล้วมันจะกลายเป็นครึ่งเล็กๆคนปากเล็กก็ทานได้โดยไม่ทำให้ปากสกปรก 7. ตัดหัวและหางสับปะรดออกจากนั้นปอกเปลือกออกจนเอาจุดดำออกหมดจากนั้นหั่นเป็น8ซีกเล็กแล้วเสียบไม้เข้าไปรับความหวานจากคนที่คุณรักโดยไม่ต้องเปื้อนมือ